ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานเข้ามาถึงแล้ว ฉะนั้นขอว่าโยคาวจรผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว อย่าลืมทรงอารมณ์ความดีในพระพุทธศาสนา อารมณ์ความดีที่จะเตือนกันไว้เสมอก็คือว่าจงอย่าสนใจในจริยาของบุคคลอื่น อย่าเหยียดหยามคนอื่น อย่าดูถูกดูหมิ่นคนอื่น อย่ายกตนข่มท่าน เพราะอาการอย่างนี้แปลการของความเลวที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเข้าถึงอุปกิเลส ดังคนที่นินทาคนเสียดสีคนเปรียบเลยว่าคน ถ้าความดีมีอยู่มากเขาก็ด่าว่าคนน้อย นินทาคนน้อยเสียดสีคนน้อย ถ้าความเลวอยู่มากก็นินทาเสียดสีคนอื่นมาก ถ้ามีความดีสุดตัวหมดตัวก็หมายความการนินทาว่าร้ายบุคคลอื่นไม่มี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่หมดกิเลสคนที่หมดความชั่ว ย่อมไม่มองเห็นคนอื่นว่าชั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่เป็นพโยคาวจรภิกษุสามเณรก็ตาม วันนี้ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมด จงรักษาอารมณ์ เปลือกความดีในพระพุทธศาสนาให้ทรงตัว เพราะอาการอย่างนี้แปลการทรงฌานจิตจะมีความเยือกเย็นฌานจะทรงตัว ญาณต่างๆที่ได้จะมีความผ่องใส เปลือกของความดีประเภทนี้ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าหนึ่ง ท่านทั้งหลายจงอย่าสนเจ้าท่านทั้งหลาย จงรักษาศีลให้บริสุทธิ์คือหนึ่งเราจะไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง จะไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว รายการที่สอง จงรักษานิวรณ์ พยายามรักษากำลังใจอย่าให้นิวรณ์เข้ามาครอบงำขณะที่ทำความดี แต่ความรักในระหว่างเพศเกิดขึ้นให้ใช้กายคตานุสติ กับอสุภกรรมฐานเข้าริดรอนทันที ถ้าความโกรธความพยาบาทเกิดขึ้น ความไม่ชอบใจเกิดขึ้นให้ใช้พรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่เข้าริดรอน แต่ความง่วงจะเกิดขึ้นทำใจเข้มแข็งลืมตาให้กว้างขยี้ตา ถ้าอารมณ์ฟุ้งซ่านจะเกิดขึ้นให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐานโดยเฉพาะคือลมหายใจเข้าออก รู้ลมเข้าลมออกไว้เป็นปกติ ความฟุ้งซ่านจะหมดไป และเราต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติ ถ้าผลการปฏิบัติเกิดขึ้นให้ใช้กำลังใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเข้าพิจารณา ว่าเป็นความจริงหรือว่าเป็นอุปาทาน หลังจากนั้นทรงพรหมวิหารสี่ให้เป็นปกติ พรหมวิหารสี่เป็นความดีที่เลี้ยงทั้งสมาทั้งศีลทั้งทานและวิปัสสนาญาณ บุคคลใดทรงพรหมวิหารศีลได้บุคคลนั้นก็มีศีลบริสุทธิ์ และสมาธิและฌานสมาบัติก็ทรงตัว ปัญญาก็แก้วกล้ามีเฉียบฉลาดสามารถกำจัดกิเลสได้เป็นสมุจเฉทประหาร ถ้าทรงอาการอย่างนี้ได้ต้องทำให้ครบถ้วนอย่าคิดว่าเป็นประเพณี ถ้าเราพลาดความดีขั้นเปลือกในพระพุทธศาสนานี้ เราจะไม่มีโอกาสพบความสุข จะพบความทุกข์นั่นก็คือนรก เมื่อทรงความดีตามนี้ได้แล้ว หลังจากนี้ไปก็พิจารณาตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ายงอย่าติดในโลกธรรมทั้ง8ประการ ด้วยอย่าหวั่นไหว ให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีที่เกิดมาในโลกนี้ แม้แต่วัตถุธาตุที่ไร้วิญญาณ และรูปปั้นที่ไร้วิญญาณก็ต้องกระทบกระทั่งกับ อาการของโลกธรรม8ประการ คือเขาไม่กระทบแต่โลกธรรมเข้าไปกระทบเขาเอง โลกธรรม8ประการคือ1ได้ลาภมา2เสื่อมลาภ อันนี้คนก็ดีสัตว์ก็ดีก็ต้องมีการหวังได้ ถ้าเราไม่ได้เราก็อดตายก็มีความจำเป็นจะต้องทำจะต้องแสวงหาก็ขอให้แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่อง อย่าคดอย่าโกงอย่าลักอย่าขโมยอย่ายื้ออย่าแย่งของของเขา ชีวิตของเราเลี้ยงไม่มากมันก็ทรงตัว และต่อไปมันก็ต้องตาย ต่อมาได้ลาภและความเสื่อมลาภก็ต้องสลายมีขึ้นอีก เพราะลาภที่ได้มาเราได้มาเพื่อใช้สอย ฉะนั้น เราก็ต้องมั่นใจว่าลาภที่เราได้มานี้มันก็ต้องหมดไปวันหนึ่งข้างหน้า รวมความมันได้ลาภมาแล้วอย่าดีใจเกินไปอย่าลืมตัว คิดว่าทรัพย์สมบัติส่วนนี้จะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัย แต่ว่าถ้าลาภสลายตัวไปเราก็ไม่เสียใจเพราะทราบอยู่แล้วว่าจำเป็นต้องใช้ นี่โลกธรรมคู่ที่หนึ่งจำไว้ให้ดีว่าอย่าสะเทือนใจคืออย่าดีใจเมื่อได้ลาภอย่าเสียใจเมื่อลาภหมดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา รายการที่สองการได้ยศถาบรรดาศักดิ์ พยศถาบรรดาศักดิ์เสื่อมไปอันนี้ก็เป็นของปกติเหมือนกัน เขายกย่องสรรเสริญเราได้เขาก็ตบเราให้ตกลงได้เหมือนกัน เขาชูเราได้เขาก็เหวี่ยงเราลงได้อย่าไปสนใจกับลาภยศสรรเสริญสุข เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์อย่าสนใจให้มากเกินไป ท่านให้เรารับ เลิกคิดอยู่เสมอว่าท่านให้เราได้ท่านก็ถอนถอดถอนเราได้เอาคืนได้เหมือนกัน ท่านให้มาเราพอใจ ท่านดึงเอากลับไปเราไม่เสียใจทำใจปกติถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา คนมียศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหนก็แก่ตายเหมือนกัน คนไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็แก่ตายเหมือนกันแต่ว่าความสุขความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่มียศหรือไม่มียศ มันอยู่ที่ความฉลาดหรือสกปรก ถ้าเราไม่เกาะติดในยศ ไม่เสียใจมายศหมดไปชื่อว่าเป็นคนฉลาด หัวโขนก็ครอบให้เมื่อไรก็ได้ เขาจะโยนทิ้งจากหัวเราไปเมื่อไรก็ได้เป็นเรื่องของเขาเราก็สบายใจทำจิตให้เป็นอุเบกขา คือวางเฉยแต่อารมณ์ทั้งสองอย่างได้ยศมาก็เฉยไม่กระโดดโลดเต้น ยศหมดไปก็เฉยไม่กระโดดโลดเต้นจิตก็เป็นสุข ก็ต่อไปคู่ต่อไปคือนินทากับสรรเสริญ นินทากับสรรเสริญนี่จะว่าแต่คนที่มีชีวิตสัตว์ที่มีชีวิตเลยถูกนินทาและถูกสรรเสริญ แม้แต่รูปปั้นวัตถุธาตุต่างๆที่ไม่มีจิตใจก็ยังถูกนินทาได้รับการสรรเสริญ รวมความว่าคนในโลกนี้ เราหาคนดีจริงๆยาก คนดีจริงๆก็ได้แก่พระอรหันต์เราหายากหน่อย ฉะนั้นคนในโลกนี้คนที่มีกิเลสมากกว่าคนที่หมดกิเลส เราต้องรักษากำลังใจไว้ให้ปกติ เพราะเรารู้ตัวอยู่เสมอว่าเวลานี้เราอยู่กับคนที่มีกิเลส กิเลสคือความสกปรกของจิตเมื่อจิตสกปรกปากของเขาก็สกปรกด้วย มือเท้าร่างกายของเขาก็สกปรกด้วย ในเมื่อเราอยู่กับสิ่งสกปรกแล้วก็ต้องระมัดระวังจะตกใจเมื่อความสกปรกมันเข้ามาถึง ถ้าความสกปรกเข้ามาถึงคือการนินทาก็ดีการสรรเสริญก็ดี เราทำใจวางเฉย เหมือนกับเราอยู่กลางแจ้งแดดออกก็ยอมรับความร้อนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ฝนตกก็ยอมรับความเย็นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถือว่าเราจะไม่ดีหรือไม่ชั่วเพราะความร้อนและความเย็น เราจะดีจะชั่วจะมีความเป็นสุขหรือไม่เป็นสุขอยู่ที่ผลของการปฏิบัติข้อนี้ชั้นใด แม้คำนินทาและสรรเสริญก็เช่นเดียวกัน ถ้าใครเขาสรรเสริญเราเราก็วางคำสรรเสริญไว้ ทำท่ามันดีใจแต่ใจเฉยๆใครเขานินทาแล้วก็อย่าสร้างความเดือดร้อนอยากสร้างความสะเทือนใจ คิดว่าคนนินทาคนก็คือคนเลว คนสรรเสริญคนพูดไม่ตรงตามความเป็นจริงก็คือคนเลว ในเมื่อความเลวเราไม่ต้องการเราก็ไม่ติดในคำนินทาและสรรเสริญวางเฉยทั้งสองอย่าง ถือคติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่านินทาและสรรเสริญเป็นธรรมดาของชาวโลก เขาชมเราว่าดีถ้าเราเลวเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูด เราเลว ถ้าเราดีเขาติเราว่าเลวแล้วก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูด รวมความเราจะดีหรือเราจะเลวอยู่ที่ผลการปฏิบัติย้อนหลังเข้าไปบรรดาท่านพุทธบริษัท อารมณ์ที่ทรงสะเก็ดของความดีอารมณ์ที่ทรงเปลือกของความดีเรามีครบถ้วนไหม อารมณ์ที่ทรงกระแพ้กระพี้ของความดีคือปุพเพนิวาสานุติญาณการระลึกชาติ เราทำไว้เสมอคล่องตัวหรือเปล่า แก่นของความดีในพุทธเจ้าที่พระเจ้าทรงสอนคือทิพคุยานและจุตูปปาตญาณ ที่ทรงตรัสไว้ในธมปริกาสูตรเราทำคล่องตัวหรือเปล่าหลังจากนั้น จงเอาใจของบรรดาทุกท่านไปตั้งไว้ที่นิพพานคือใช้พระนิพพานเป็นอารมณ์ ทำจิตโดยนิยมคิดว่าขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลกเป็นทุกข์เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกมีแต่ความวุ่นวาย เทวดาและพรหมมีสุขชั่วคราวอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องเสด็จกลับ ความสุขจริงๆอยู่ที่นิพพาน หลังจากนั้นก็ตั้งใจไว้ว่าขึ้นชื่อว่าการเกิด การเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา และพยายามริดรอนโลภะความโลภในการให้ทานในจาคานุสติกรรมฐาน ลิดรอนความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่ ลิดรอนความหลงในจิตใจดีเข้าใจตามความเป็นจริงตามที่กล่าวมากี้นี้ คือไม่ติดในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกเอาละบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาที่จะพูดหมดแล้วตอนนี้ไปบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้ทำสมาธิและวิปัสสนาญาณตามกำลังของท่านจนกว่าจะถึงเวลา 2 ทุ่มเขาจะเปิดแผ่นเสียง อุทิศส่วนกุศลแม่นว่าจบหลังจากนั้นไปขอทุกท่านตามกิจแบบสบาย การเจริญของท่านในตอนนี้ท่านจะนั่งจะนอนจะยืนก็เดินก็ได้ตามอัธยาศัย เพราะปฏิบัติในที่ของตนอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้